นะคะในการจัดกิจกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ประเพณีงานบุญคุ้มข้าวใหญ่ เราเริ่มตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ ในเวลา เก้านาฬิกานั้น ก็มีพิธีบวงสรวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นะคะ ที่ลานด้านหน้าพระบรมรูปนะคะ ซึ่ง อำเภอพลของเรานะคะ ได้ตั้งพระบรมรูปของพระองค์ท่านที่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพล ก็เนื่องจากว่าอำเภอพลของเราได้ยกฐานะจากตำบลเมืองพลขึ้นเป็นอำเภอพลในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ได้มีพิธีบวงสรวง จากนั้นในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาก็จะเป็นพิธี บวงสรวงคุ้มข้าวใหญ่นะคะ แล้วก็การรำ บวงสรวงพระแม่ศรีโพสพนพเกล้า แล้วก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับในภาคเช้าและในภาคค่ำนะคะ ในขณะนี้ผู้รำทุกท่านพร้อมแล้ว เราได้ซ้อมแล้วนะคะ ในเมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงและแขกผู้มีเกียรติจะร่วมรับชม เราก็รำให้สวยงามนะคะ ให้การเผยแพร่ของอำเภอพลของเราไปยังสื่อต่างๆ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นผู้รำหลายท่านเลยนะคะ มีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอ นั่นก็คือสิ่งที่ท่านจะนำไปเผยแพร่ออกสู่สายตา ไม่ว่าจะเป็นประชาชนชาวไทยหรือชาวโลก บางท่านอาจจะมีเพื่อนใน Facebook นะคะ ที่อยู่ต่างประเทศหรือสามารถเผยแพร่ไปทั่วไป ก็จะได้เห็นว่าอำเภอพลของเรานั้นนะคะ มีการจัดงานประเพณีบุญคุ้มข้าวใหญ่ที่สวยงาม พร้อมเพรียง มีความสมัครสมานสามัคคีนะคะ ในการจัดงานจัดกิจกรรมทุกครั้งนะคะ และในทุกวันนะคะ ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันนั้นก็จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ ตาม ร้านค้าต่างๆของแต่ละตำบลทั้ง สิบสอง ตำบลและ หนึ่ง เทศบาลเมืองเมืองพลนะคะ รวมทั้งหมด สิบสาม ร้านนิทรรศการ ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านพื้นเมือง หรือว่าผลิตผลทางการเกษตรนะคะ หน่วยงานต่างๆของอำเภอพลก็เช่นเดียวกันนะคะ เราส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ได้มีผลผลิตนะคะที่มีคุณภาพ เราก็ได้นำมาประกวดนะคะ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอพลได้จัดประกวดผลิตผลทางการเกษตรนะคะ ซึ่งก็จะประกาศผลและมอบรางวัลในวันสุดท้ายของการจัดงานนะคะ ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็จะมีการจำหน่ายสินค้านะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็ในเวลา สิบหกนาฬิกาของทุกวันเช่นเดียวกัน ก็จะมีการแข่งขันฟุตซอลนะคะ ที่สนามฟุตซอลด้านหลังศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งดำเนินการแข่งขันโดยเทศบาลเมืองเมืองพลนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะมีกิจกรรมพาแรงนะคะที่บริเวณหน้าเวทีแห่งนี้ มีการเดินแฟชั่นการกุศล มีการเดินแฟชั่นชุดไทย เดินแฟชั่นผ้าไทย แล้วก็มีการเดินแบบนายแบบกิตติมศักดิ์นะคะ และก็ยังมีการประกวดธิดาคุ้มข้าวใหญ่นะคะ ที่เวทีแห่งนี้นะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ และในวันที่สามของการจัดงานนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ก็จะมีการประกวดส้มตำรสแซ่บนะคะ ที่ในห้องประชุมนะคะ ในหอประชุมอำเภอพลนะคะ จัดโดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพล และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการประกวดเมืองพล Got Talent ว้าว Unlimited นะคะ นั่นก็คือเป็นการแสดงความสามารถของลูกๆหลานๆ หรือประชาชนทั่วไปก็ตามที่สมัครเข้ามาประกวดแข่งขัน ท่านจะทำการแสดงอะไรอย่างไรให้คณะกรรมการว้าว แล้วก็งึดนะคะ เราใช้คำว่าว้าว Unlimited เฮ็ดให้งึดนะคะ ถ้าคณะกรรมการประทับใจก็กดให้คะแนนเลยนะคะ อันนั้นก็คือประกวดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่ในหอประชุมอำเภอพล ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็ดำเนินการโดยเทศบาลเมืองเมืองพลร่วมกับสภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองเมืองพลนะคะ และในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์วันสุดท้ายนั้นนะคะ ก็จะมีการประกาศผลและมอบรางวัลผลิตผลทางการเกษตร แล้วก็จะมีการหมุนฉลากรางวัลกาชาดสมนาคุณที่เวทีกลางแห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คุยกันตามอัธยาศัยอีกสักครู่หนึ่งเมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงเราก็จะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะได้ยินได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดของตำรวจจราจรคิดว่ากำลังเปิดทางให้ท่านประธานในพิธีเดินทางมานะคะ ในช่วงนี้นางรำนะคะ ตั้งแถวได้เลยนะคะ ตั้งขบวนให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อท่านประธานมาถึงเราก็จะเรียนเชิญท่านได้ประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ สำหรับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ เมื่อท่านต้อนรับท่านประธานในพิธีแล้วขอเชิญประจำที่โพเดียมด้านล่างได้เลยนะคะ
สำหรับภาพบรรยากาศการซักซ้อมนะคะในการรำบวงสรวงเมื่อสักครู่นี้นะคะ สังเกตเห็นว่าทั้งนางรำนายรำนะคะรำสวยกันทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ ในช่วงของพิธีจริงนะคะ จะต้องสวยยิ่งกว่าอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเข้าสู่พิธีแล้วค่ะ
ค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายประจวบรักแพทย์นะคะเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วค่ะ ค่ะการจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่งานกาชาดและการสนับสนุนศูนย์พักคอยผู้ป่วยยาเสพติดของอำเภอพลของเรานะคะ ก็ได้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบแปด
อ้าว
กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เบิ่ง
นะคะ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะได้ตั้งแถวที่โพเดียมด้านหน้าเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ดูงานครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ของเล่น ของเล่นของเล่น